บทที่ 101 ซูเราะฮฺอัลกอริอะฮฺ หรือภัยพิบัติ เป็นซูเราะฮฺมักกียะห์ อยู่ในภาคที่ 30 มีจำนวนทั้งสิ้น 1 ตอน 11 โองการ บทนี้ได้ชื่อจากโองการที่ 1 ชื่อของวันสิ้นโลกนั้นมีต่างๆกัน แมลงเม่าเป็นสัตว์เล็กๆไม่มีค่าในสายตาของมนุษย์ นั่นเป็นมโนภาพของมนุษย์ในวันสิ้นโลกที่จะกระจายว่อนอย่างแมลงเม่า ไม่ว่าคนนั้นจะมีฐานะใดมาก่อนก็ตาม ในการสลายของโลกนั้น ภูเขาที่ตั้งทะมึนอยู่ก็จะคลี่คลายทลายออกเหมือนขนสัตว์หลากสีที่ถูกคลี่ถูกสางออกจากใจของมัน ผู้ใดทำความดีไว้ก่อน ก็จะมีความผาสุก ส่วนผู้ใดทำชั่วไว้ก่อน ก็จะมีความทุกข์ ในที่นี้ได้เปรียบนรกเป็นที่อยู่หรือแม่ของชาวนรก ซึ่งเป็นสถานที่ลึกยิ่ง มีไฟลุกอยู่ตลอดเวลา ในกรณีที่ถือเอาความหมายของอุมมุนว่าเป็นแม่ ย่อมแสดงว่า ผู้ตกนรกนั้นจะได้รับการพยาบาลท่ามกลางความทุกข์ทรมานเหล่านั้นจนกว่าจะพ้นโทษ บทนี้เป็นวะฮีในช่วงแรกของการเทศนาที่นครมักกะฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
القارعة.
ภัยพิบัติ
ما القارعة؟
ภัยพิบัตินั้นคืออะไร
وما أدراك ما القارعة؟
และอันใดจะแจ้งให้เจ้าทราบว่าภัยพิบัตินั้นคืออะไร
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
วันที่มนุษย์จะเป็นเช่นแมลงเม่าที่กระจายว่อน
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
และขุนเขาจะเป็นเช่นขนสัตว์ที่ถูกย้อมแล้วหลากสีถูกคลี่สาง
فأما من ثقلت موازينه
ดังนั้นส่วนผู้ที่ตราชูของเขาหนักด้วยความดี
فهو في عيشة راضية.
เขาก็จะอยู่ในชีวิตที่ผาสุก
وأما من خفت موازينه
และส่วนผู้ที่ตราชูของเขาเบา
فأمه هاوية.
แม่ของเขาคือเหวลึก
وما أدراك ما هي.
และอันใดจะแจ้งให้เจ้าทราบว่า อันนั้นคืออะไร
نار حامية.
ไฟที่ลุกโพลง